ได้ไหม ได้ไหมเอง ได้ไหมผมเราจับบอลไหม ว่านสีฟูอ่ะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมเอง ชื่ออะไร
ว่าแม่ง
ฮะ
เฮ้ยเติ้ลจะออกกล้องเหรอ
อะไรนะ ขับไม่เป็นนี่ไง
เติ้ล
ฮะไม่มีสร้อยต่อท้ายไม่เป็นไง เออ ตอนนั้นเวลาจับบอลนะครับมาไก่ไม่มีเวลาสอนมากเพราะนะเพราะพวกเรามาเนี่ยก็ไปแข่งที่อื่นแล้วมาปรับสภาพมาเวลาจับบอล นะครับปลายเท้านะครับนะครับจะไปให้ขนาน นะครับแล้วกดที่ลูกฟุตบอล ไปอ่าแล้วแล้วเวลาส่งบอลไม่ว่าซ้ายหรือขวาปลายเท้าชี้ขึ้นฟ้าก่อนเลยนะครับไป แล้วส่งบอล ครับอ่า กดที่ลูกฟุตบอล นะครับเท้าเนี่ยนะครับนะยืนง่ายๆเลยนะครับยืนเท้าแล้วเกร็งข้อเท้าแล้วกดที่ลูกฟุตบอลนะครับ ง่ายๆนะครับนะครับยืนยืดเท้ากดแล้วกดไปที่ลูกบอลกระแทกไปที่ลูกบอลให้ลูกบอลมันโดนพื้นนะมันจะเขาเรียกว่า drop บอลไว้มันจะอยู่ แต่เวลาส่งบอลปุ๊บนะครับถ้าไม่ได้นะครับปลายเท้าชี้ขึ้นฟ้าก่อนเลย ไม่ว่าซ้ายหรือขวา คุยอะไรกัน ฮะ คุยอะไร จะให้ไอบีสอนนะเนี่ย ฮะ ตั้งใจฟังนี่เอามาใหม่ด้วย ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับต่อนะครับปลายเท้าที่อันดับแรกเห็นลูกบอลมาเนี่ยถ้าเราตั้งใจตั้งใจตั้งใจจะส่งปุ๊บ ปลายเท้าชี้ขึ้นฟ้าก่อนเลย ส่งเองข้อเท้า ครับ อ่าลูกบอลปุ๊บปลายเท้าชี้ขึ้นฟ้าก่อนเลย แค่ลูกบอล นะครับ อ่าแต่ถ้าเราชำนาญนะครับถ้าเราชำนาญมา ปุ๊บเราก็เริ่มจ็อกแล้วนะครับกดบอลท่าทางจะสวยงามแล้ว นะครับอ่าจ็อกนะครับไม่ใช่ยืน บอลมันก็ลูกบอลที่ออกไปมันไม่มีน้ำหนัก ครับมานะครับทีนี้เราพร้อมแล้วเริ่มพร้อมเริ่มที่จะนะครับอ่ากระแทกบอล ครับเริ่มที่จะนะครับ อ่าเริ่มที่มีน้ำหนักเริ่มใส่น้ำหนักเริ่มที่จะนะครับ อ่าติดเท้าเข้าไปนะครับเริ่มอะไรต่างครับอ่า เห็นไหมครับอ่าผู้ที่มาใหม่ถ้าเรามีเวลามาเร็วหรืออยู่บ้าน ให้จะเพื่อนสองคนเรียกมาเลย ฝึกเล่นบอลฝึกแปรบอลกันแบบเนี้ยไม่ต้องไปยิงประตูไม่ต้องอะไร อ่าไม่ง่ายเลยแต่ถ้านะครับพอ วิ่งรถไก่ที่เอาตะไคร่มา ไก่ไก่บอลเล่นเร็ว แล้วเวลาเราดอกบอล นะครับต่อต่อต่อมานะครับเวลาเราดอกบอลดูนะ เวลาเราดอกบอลเนี่ยเราเป็นคนบังคับลูกบอลเพราะฉะนั้น เวลาดอกบอลครับ เราต้องบังคับลูกบอลนะครับนะ เราบังคับลูกบอลให้ได้นะครับเวลาดอกพยายามดอกสองเท้า พอดอกนี้เลย เท้าเดียวเลย นะ อ่ะแล้วเวลาดอกบอลเดาะสองเท้านะครับให้เป็นนะครับขวาทีนึงซ้ายทีนึงให้เป็นลักษณะนี้ ครับ แต่เมื่อเราเดาะชำนาญขึ้นมาแล้วบังคับลูกฟุตบอลโดยที่ว่าเรานึกเลยเราโกนเลยนะครับหัวเดาะขึ้นมา ครับ อ่ะ เดาะเลยมาทางด้านนอก ตรงมุมนะต่อ ตรงมุมอ่ะ ข้างนอกครับตรงกระบะตรงกระบะตรงมุมอ่ะ
มัน
เข้าใจไหม
ไม่ยากนะเว้ย
นะครับเราเราเราเดาะ เราต้องบังคับมาลูกฟุตบอลให้ได้ตะโกนพูดเลยเพิ่มมาทางนอกเราต้องมาเดาะทางนอกให้ได้นะ เวลาเดาะ นะครับเนี่ยนะครับเดาะหน้าอกปุ๊บขึ้นมาครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับถือว่าผิดแล้ว เพราะเราบังคับบอลไม่ได้
เอาเหรอ
นะครับไก่ก็ผิดนะครับเพราะไก่บอลหน้าอกแต่เราเดาะขึ้นมาหาหน้าอกเราไม่ได้
ตาขาว น้ำแข็งจาก
นั่นหมายถึงว่าเราบังคับลูกบอลไม่ได้แล้ว
ไปหมัก หรือว่าไปหมัก
ต่อไปนะครับถ้าฝนตก หรือไม่ซ้อม เห็นตะข่ายนี่ไหม ครับมีไว้หนึ่งอัน ครับใส่ลูกบอล
บอล บอลดิ้นบอลดิ้น ไก่ออกกรอบเลย
ฟังฟังฟัง
มือของผมดิ
กลับไปฟังกลับไปฟัง ทำไม่ได้
หารูไม่เจอ
เดี๋ยว
ต่อตะข่ายอะไรมาไม่ได้ต่อ